รถประจำตำแหน่งของเบิร์ด เสกนะครับก็ เป็นรถ ยี่ห้อโตโยต้านะครับโตโยต้า นะครับ ฮีโร่นะครับฮีโร่นะครับไม่ใช่ รีโวนะ มันเป็นฮีโร่นะครับ รถ โอ้น่าจะ30กว่าปีแล้วนะมั้งครับ นะครับ เป็นรถ รุ่นเดียวนะครับที่ มีระบบ push start นะครับ push start หรือว่าสตาร์ทด้วยปุ่มกดนะครับ จะ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรถเมื่อสมัย30ปีที่แล้วแต่มีระบบ push start นะครับ เดี๋ยวจะมาดู สภาพภายนอกก่อนนะครับ สองเลขทะเบียนก่อนเลยนะครับเผื่อใครจะไปซื้อหวยนะครับ8272 101นะครับ ดูกันชนหน้า นะครับสภาพการใช้งาน มาที่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเป็น ลายเกล็ดนะครับลายเกล็ดสนิม นะครับ สีโป๊หลุดเป็นแผ่นๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างนะครับ ไฟหน้าติดหนึ่งหลอดไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟท้ายติดทั้งหมด นะครับ ล้อขอบ14นะครับ บังโคลนไม่มีนะครับ มาดูด้านข้าง ด้านข้างประมาณนี้นะครับ สีลายเกล็ด มีหลังคาด้วยนะครับ ก่อการช่างกาฬสินธุ์ นะครับ มาดูภายในนะครับ ชุดเครื่องเสียงสเตอริโอ เอาไปจำนำหมดแล้วนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็จะมีแต่อุปกรณ์นะครับ ครับมีหนังกระติกไว้ยิงอีกานะครับ เบาะขาดนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผมแต่ขาดนะครับ มาดูกระจกมือหมุนของเรายังใช้ได้นะครับ ยังขึ้นลงได้นะครับ ผ่านการโมดิฟายมาอย่างดีงามนะครับ ปิดประตูดังปัง นะครับ ด้านหลังกระบะนะครับผมก็จะเป็น พื้นไม้นะครับพื้นไม้ นะครับ นะครับ แค่พื้นกระบะก็ นะราคาน่าจะ เฉียบแสนนะครับ ไม้พยุงทางกระบะนะครับ พยุง นะ ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ สภาพสีนะครับ ใครยังไม่จอดใกล้รถผมนะครับสีผมร่วงเนี่ยผม ไปแจ้งความเลยนะครับ ทำให้ทรัพย์สิน เสียหายนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ ระบบ คนขับ ที่ โม้ไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับเป็นรถเมื่อ30กว่าปีที่แล้วแต่ว่า มีระบบพุชสตาร์ทนะครับ พุชสตาร์ทเหมือนรถรุ่นใหม่สมัยนี้ราคาเป็นล้านนะครับ รถรุ่นใหม่สมัยนี้ราคาเป็นล้านเพิ่งมีระบบพุชสตาร์ทแต่โตโยต้า ฮีโร่คันนี้นะครับ30กว่าปีแล้วเขามีพุชสตาร์ทมาตั้งนานแล้วนะครับ ให้มาดูหน้าปัดก่อนนะครับหน้าปัดใช้ได้นะครับ มี พระฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่5นะครับ นะ อันนี้ก็เล่นของนะครับ หลวงปู่อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นพระสมเด็จนะตัวนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ ปกติไม่ใช่คนเล่นพระนะครับก็แขวนไว้ นะครับ ระบบแอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ถอดออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันรั่วหมดแล้วด้านล่างก็ไม่รู้จะติดแอร์ไปทำไมนะครับ เดี๋ยวมาลองฟัง เสียงเครื่องนะครับแล้วก็ ระบบพุชสตาร์ทของเรานะครับอันดับแรกนะครับ ต้องใช้ระบบการเผาไหม้นะครับ นี่นะครับ ต้องเผาหัวดังกึกก่อนครับ กึกแล้วหนึ่งทีนะครับเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่งนะครับ พอกึกแล้วนี่ครับระบบพุชสตาร์ทนะครับ 1 2 3นี่นะครับระบบพุชสตาร์ทของเรานะครับ ใช้งานง่าย ครับ ระบบแต่นะครับระบบแต่ของเราก็นี่ครับ แต่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้รถ ประจำตำแหน่งของ เบิร์ด เสกนะครับผมนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ FC ทุกท่านสวัสดีครับ